คอนเทนเนอร์โชว์เคส รีวิว ตู้สำนักงาน บ้านสำเร็จรูป แบบรุ่นประหยัด ราคาเริ่มต้น หกหมื่นแปดพัน บาท สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคส มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้นะครับที่เตรียมจัดส่งที่สระบุรีนะครับของคุณลูกค้าสั่งไว้นะครับ เป็นตัวโปรโมชั่นรุ่นใหม่ของเรานะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีรายละเอียดดังนี้ครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ โครงสร้างทั้งหมดอย่างที่เห็นเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็ตัวผนังและหลังคา ผนังก่อนนะครับ ผนังจะเป็นไอโซวอลนะครับ ส่วนหลังคาจะเป็นฉนวนกันความร้อน สอง ชั้น พร้อมเมทัลชีตปิดล่างและปิดบนนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ครับ ขนาดความกว้าง ด้านนี้คือความกว้างครับ ความกว้างอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร นี่คือความกว้างนะครับ ยาวด้านหน้าอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ความสูงอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ เมตร คือ สองเมตรแปดสิบ นะครับ กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ประตูหน้าต่างนะครับ มาเริ่มที่ประตูกันก่อน ประตูครับจะเป็นบานแบบกันไฟ สอง ชั้น พร้อมระบบล็อก สอง ชั้นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะล็อกได้ สอง ชั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า ล็อกหนึ่ง แล้วก็ล็อกสอง แล้วนี่เปิดมาถึงจะเปิดประตูได้อย่างนี้นะครับ เวลาเปิดประตูมา หน้าต่างครับ เป็นบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดนะครับ มีให้ สอง ชุด แบบมาตรฐานจะมีให้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ หนึ่ง ชุด และแบบด้านข้างตรงนี้ครับ อีก หนึ่ง ชุด รวมเป็น สอง ชุดนะครับ ซึ่งแบบมาตรฐานก็ตำแหน่งประตูเนี่ยจะมีให้ หนึ่ง ชุด สามารถสลับได้ หน้าต่างมีให้ สอง ชุด สามารถสลับได้ เอาตามความต้องการการใช้งานของทางลูกค้านะครับ และนี่คือด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร อีกหนึ่งฝั่งครับ ที่มีหน้าต่างบานเลื่อนสลับ และก็มีเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านที่เป็น หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ด้านหลังครับ จะเป็นด้านทึบครับ นี่ครับ ความสูง สองเมตรแปดสิบ นี่ก็คือสูงสุดแล้วนะครับ ของตู้ที่เป็นมาตรฐานนี้ ตัวตู้นะครับจะมีฟิล์มเคลือบให้อยู่แล้วนะครับ ตัวผนังนะครับ กันรอยนะครับ ตัวนี้ฟิล์มเคลือบทางลูกค้าสามารถไปแกะเองได้นะครับ หรือจะติดไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำแกะดีกว่าครับ จะได้เห็นสีตู้ที่สวยของจริงของเขา ซึ่งเป็นสีที่เป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีนะครับ ลายวอลเปเปอร์เพื่อลดการเกาะตัวของหยดน้ำและฝุ่นนะครับ โครงสร้างครับ อย่างที่เห็น สองเมตรแปดสิบ ความสูงเนี่ยเขาจะมีระบบระบายน้ำในหลังคาลงสู่เสาลงสู่คานเรียบร้อย ดังนั้นปลอดภัยแน่นอน และอย่างคือเขาเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม ดังนั้นเนี่ยครับ การเป็นสนิมเนี่ยก็คือตีเป็นศูนย์เลยนะครับ ใช้งาน สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ ตัวนี้ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้ครับ อ่าสำหรับภายนอกนะครับ กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ในออปชันแรกนะครับ คือตู้รุ่นนี้นะครับ ออปชันแรกคือเราจะมีผนังนะครับ ที่เป็นอย่างที่ผมบอกครับ ผนังฉนวนกันความร้อนนะครับ แซนด์วิชพาเนลให้อยู่แล้ว แล้วก็มีโฟมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีตัวอย่างที่เห็นครับ เป็นแผ่นฟิล์มเคลือบให้นะครับ ของผนังทั้งภายนอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนภายในครับนี่ครับ อย่างที่เห็นหลังคาจะเป็นเมทัลชีทสองชั้น แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง ส่วนหน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับอย่างที่ผมแจ้งไปพร้อมเหล็กดัดมีให้สองชุดนะครับตัวนี้อันนี้ล็อกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับตัวนี้ให้ดูนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสรุปก็คือฉนวนผนังและหลังคามีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพื้นครับโครงสร้างเหล็กซิงค์แล้วก็เป็นตัวตัวนี้เป็นสมาร์ทบอร์ดหนาสิบแปดมิลเลยนะครับตัวนี้อันนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องยางลาย พี วี ซี ลายไม้นะครับปกติจะเป็นกระเบื้องยางแผ่นหรือสามารถเลือกออปชันเพิ่มเติมเป็นกระเบื้องยางลายไม้สองมิลเลือกได้อีกทีครับ ตั้งไว้กลางแดดตัวนี้จะไม่ร้อนนะครับอย่างที่ผมบอกครับคือเขามี ฉนวนในผนังและหลังคาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับประตูนะครับตัวนี้ พื้นนะครับตัวนี้เป็นต้นรุ่นเริ่มต้นก็เหมาะสำหรับเก็บของเป็นบ้านอะไรได้นะครับอันนี้ก็ท่านผู้ชมสามารถเอาไปปูกระเบื้องยางเพิ่มได้หรือจะให้เราทางเราปูเพิ่มให้ได้นะครับก็สามารถเลือกออปชั่นต่างๆภายในได้ทั้งหมดภายนอกได้ทั้งหมดครับ แล้วก็จะมีออปชั่นถัดไปนะครับที่ เรียงลำดับก็คือปูกระเบื้องยางแผ่น พี วี ซี เดินระบบไฟฟ้ามีห้องน้ำภายในติดตั้งแอร์ก็สามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายขายนะครับ อย่างที่บอกครับทำไมถึงบอกว่าเป็นรุ่นประหยัดนะครับและใช้งานได้ทนทานเนื่องจากว่าหนึ่งเลยครับโครงสร้างที่เป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับสองตัวผนังครับอย่างที่ผมบอกภายนอกมีฟิล์มเคลือบภายในเนี่ยจะเป็นตัวแผ่นเหล็กเคลือบสีทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งภายในภายนอกแล้วก็มีโฟมอยู่ตรงกลางเรียบร้อยโฟมตัวนี้ก็คือตัว พี เอส Foam นะครับหรือเรียกว่า Polystyrene Foam คุณสมบัติก็คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ส่วนหลังคาครับจะมีระบบระบายน้ำสองชั้นนะครับชั้นบนเป็น metal sheet แล้วก็มีฉนวนอยู่ตรงกลางและชั้นล่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นตัวแผ่นเรียบปิดอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้ราคาเริ่มต้น หกหมื่นแปดพัน บาทใบนี้ครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้คือตู้ใหม่นะครับกว้างสามเมตรยาวหกเมตรสูงสองเมตรแปดสิบ หนึ่งประตูนะครับสองหน้าต่างเหล็กดัดนะครับผนังกันความร้อนหลังคาฉนวนกันความร้อนครบทุกอย่างปูพื้นให้เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมใช้งานนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปขนาดกว้างสามเมตรยาวหกเมตรสูงสองเมตรแปดสิบ เกรด A ใบนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ